かっこよく見えるように書いてください。ไม่ได้แปลว่าฉันรักเธอแต่อย่างใด皆さん、お名前は GoJo です。ในทุกๆวันที่คุณจะต้องออกไปทำงาน ต่อสู้กับอุปสรรคมากมาย ทั้งฝุ่นควัน เส้นทางการจราจรที่ติดขัด เพียงเพื่อที่จะเลี้ยงชีพตนเอง หรือดูแลคนที่เรารัก
ป๊อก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 เฮ้ยอ๋อพังเลย
น่ารักมากลูก พังของน่ารัก พอคุณกลับมาบ้านคุณต้องการที่จะได้รับการพักผ่อน อ่านหนังสือที่ชอบ และต้องการได้รับการฮีล และด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมพูดไป ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้เลยแม้แต่น้อย มันจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ไกด์อาชีพ Bard ไม่ได้ให้เสียงภาษาไทยโดยคนญี่ปุ่นแต่อย่างใด ถ้าพูดถึงอาชีพที่มีความสำคัญมากๆในเกม Lost Ark หนึ่งในอาชีพที่ต้องนึกถึงก่อนเป็นอันดับต้นๆ คงหนีไม่พ้น Bard อย่างแน่นอนครับ นั่นก็เพราะว่าผมเล่นอาชีพนี้ เพราะว่าเป็นตำแหน่ง support ที่คอยสนับสนุนเพื่อนอยู่เบื้องหลัง ปิดทองหลังพระ ซึ่งคนที่เล่นอาชีพนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีนิสัยหน้าตาดีใจดีมีเมตตาชอบหมาแมวรักเด็ก พาคนแก่ข้ามถนนชอบศึกษาหาความรู้ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนั้น ผมจริงจัง ไม่เชื่อเหรอ ก็ดีแล้วนี่ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่น Lost Ark มาก่อนนะครับ ต้องบอกว่า support ในเกม Lost Ark เนี่ยไม่เหมือน support ในเกม MMO เกมอื่นนะครับ เพราะว่าเกม MMO เกมอื่นเนี่ยเขาจะมีหน้าที่แบบมีแท้งใช่ไหมแล้วก็มี support คอยยืนข้างหลัง แล้วก็คอย heal เรื่อยๆ แต่ว่าเกมนี้รูปแบบในการเล่น support นี่ส่วนใหญ่จะเป็นการช่วย buff เพื่อน แล้วก็การใส่โล่เพื่อนมากกว่าครับ เพราะว่าการ heal ในเกมนี้มันมีจำกัด และ support ในเกม Lost Ark เนี่ยณตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 3 อาชีพครับแต่ว่าในเซิร์ฟยุโรปกับอเมริกาเนี่ยจะมีแค่ 2 อาชีพนะครับ ก็คือ Paladin กับ Bard Artist จะยังไม่เข้านะครับ ผมว่าอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่า Bard กับ Paladin เนี่ยอาชีพไหนมันดีกว่ากัน ต้องบอกเลยว่ามันเหมือนคำถามแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเลยทีเดียว คือมันไม่สามารถบอกได้เป๊ะๆนะครับว่า Bard หรือ Paladin อันไหนดีกว่ากัน ในมุมมองของผมคือมันดีทั้งคู่ครับ เอาแค่มีคนเล่น sup ในเซิร์ฟเนี่ยก็ดีแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ support น้อยมากๆครับผมแนะนำว่าใครที่กำลังจะเริ่มเล่นแล้วก็เล็งๆ2อาชีพนี้ไว้อยู่ แล้วแบบตัดสินใจไม่ได้ผมแนะนำให้ดูที่ skin ครับ เพราะว่า skin จะเป็นตัวตัดสินอาชีพทั้ง2อาชีพนี้เลยครับ เพราะว่าเราเล่นด้วยแรงใจครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่น Paladin เพราะ Paladin หล่อเนี่ยก็เล่นไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่น Bard เพราะมันดูเป็น waifu เนี่ยก็เล่นไปเลยครับ ผมว่าเหตุผลทางใจมันสำคัญกว่าความเก่งของอาชีพครับ เอาที่เล่นแล้วมีความสุขดีกว่า โดยหน้าที่ของ Bard จะมีมากกว่า 1 ข้อ 1 คือหึงเมื่อใครใกล้เธอ
สองคือพาเวลาห่างกัน
ล้อเล่น จริงจังละ 1 คือ heal เพื่อน 2 คือให้โล่เพื่อน 3 คือ buff damage ให้เพื่อน 4 คือทำ debuff ใส่บอส โดยหัวข้อที่ผมอยากให้คุณโฟกัสเป็นพิเศษคือข้อนี้ครับ และนี่คือหน้าตาของ skill พื้นบ้านที่ Bard ส่วนใหญ่เขาใช้กันครับ เริ่มที่ skill แรกครับ
เป็นอะไรวะ
Sound Shock ซึ่ง skill Sound Shock เนี่ยคือ skill ที่ทำให้บอสโดน damage แรงขึ้น 10% skill ถัดไป Wind of Music แค่นี้เหรอ ไม่มีมุกอ่ะ เฮ้ย คาดหวังอะดิ คาดหวังอะดิ ไม่มีมุกหรอก
โอ้ปิดคลิปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนดิวะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เซลซีจริง ดูต่อก็ได้
skill Wind of Music เอาไว้ให้โล่เพื่อนกับเก็บ gauge Sound Holic เอาไว้โจมตีบวก Stagger Heavenly June เอาไว้ buff Attack Speed Damage แล้วก็บวก Mana Regen Sonic Vibration ก็เหมือน Heavenly June ครับ บวก Damage เหมือนกัน แต่ว่าทั้ง2 skill นี้เนี่ย ไอ้บวก 15% Damage นี่จะคำนวณจาก Attack Power ของตัว Bard เราเองนะ ยิ่ง Attack Power เรามีเยอะมากขึ้นเนี่ย เพื่อนเราก็จะได้รับ buff บวก damage เพิ่มขึ้นนั่นเอง Guardian June ทำให้ได้รับ damage น้อยลง 30% แล้วก็จะมีโล่ให้ 15% หลังจากที่ buff ลด damage 30% นั้นหมดไป และทั้งหมด 6 skill นี้คือ skill ที่ Bard ส่วนใหญ่เขาใช้กัน ต่อไปคือ skill build ที่ผมใช้เองครับผม ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมก็ได้นะครับ จัดตามที่เพื่อนๆชอบได้เลย โดย skill ที่เพิ่มขึ้นมา skill แรกนะครับก็คือ skill Stigma ซึ่งจะทำให้บอสโดน damage แรงขึ้นอีก 10%แล้วก็ช่วยให้เราเก็บเกจไวขึ้น แถม skill นี้ยังเป็น stagger อีกด้วยครับ skill ที่ 2 Sound Wave เมื่อเราใช้ skill นี้จะทำให้เราได้รับ damage น้อยลง 40%แล้วก็เมื่อใช้ผ่านตัวเพื่อน เพื่อนจะได้รับ damage น้อยลง 40%เช่นกัน แล้วก็ skill ที่จะพูดถึงหลังจากนี้คือ skill ทางเลือกที่เพื่อนๆสามารถเอาไปแทน build ของ Bard ทั่วไป หรือว่า build ของผมได้เช่นกัน skill แรกครับ Prelude of Storm เอาไว้ counter skill ที่ 2 Note Bundle เมื่อใช้แล้วทำให้ทีมของเราเนี่ยได้รับ damage น้อยลง 10-30% แล้วก็จะทำให้บอสเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอีก 10% Harp of Rhythm ทำให้บอสโดน damage แรงขึ้น 10%แล้วก็ช่วยในการเก็บเกจด้วย skill ถัดไป Rhapsody of Light ทำให้ตัวเราได้รับ damage น้อยลง 50%และเมื่อใช้โดนเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะได้รับ damage น้อยลง 75%บวกกับได้โล่อีก 10%แต่ว่า skill นี้ต้องยืนไล่อยู่กับที่นะ แล้วก็ถ้าจำแนกประเภทของ skill เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอา skill ที่มีประเภทเดียวกันมาเปรียบเทียบกันเนี่ย นี่คือความแตกต่างของ skill Sound Wave กับ Rhapsody of Light ครับ ว่าทำไม build ของผมถึงใช้ Sound Wave ต้องบอกก่อนนะครับว่า skill มันดีทั้งคู่ครับ แต่ว่าที่ผมชอบ Sound Wave เนี่ยก็เป็นเพราะว่า cooldown มันน้อยกว่า Rhapsody of Light ครับ คุณดูว่ากว่าจะครบรอบรอบหนึ่งเนี่ย เราสามารถใช้ Sound Wave ได้แบบต่อเนื่องกว่ามากๆ อีกทั้ง skill Sound Wave เนี่ยอัพแค่เลเวล7ก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะทำให้ได้ buff บวก Defense ครับ ในขณะที่ Rhapsody of Light เนี่ย เราจะต้องอัพไปจนถึงเลเวล10 เลยถึงจะได้ buff กัน damage แล้วก็ casting เนี่ยคือรูปแบบการไล่ของ skill นะครับ ซึ่ง Sound Wave เนี่ยแค่กดใช้ skill เนี่ยมันก็ไล่ skill ออกไปเลย แล้วเราก็สามารถเดินได้เลย แต่ในขณะที่ Rhapsody of Light เนี่ยเมื่อเราไล่แล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องยืนอยู่กับที่ครับ นั่นแปลว่าเราจะขาตายไม่สามารถหลบ skill บอสได้ ถ้าเกิดว่าคุณรับ damage จนคุณตายเองเนี่ยคือคุณผิดเต็มๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะ save เพื่อนได้ในช็อตนั้นก็เถอะ แล้วหลังจากที่คุณตายแล้วเนี่ย คุณจะกลายเป็นตัวถ่วงของเพื่อนอีกจนจบเกมเลยครับ การที่เรา save เพื่อนจนตัวเราตายเองเนี่ยไม่ใช่ช็อตฮีโร่และไม่ได้ทำให้เราดูเท่นะครับ คุณจะต้องทำให้ทั้งปาร์ตี้คุณไม่ตายเลย นั่นแหละครับ ถึงจะเรียกว่า support ที่แท้ true ต่อไป Attack Type ของ Sound Wave เนี่ยจะเป็น Stagger ครับ และ Rhapsody of Light เนี่ยจะเป็น Weak Point ซึ่ง skill Stagger ของ Bard เนี่ยเราไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ มีน้อยมากๆ การมีเจ้า Sound Wave เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น Stagger Low มันก็ช่วยให้เราทำลายเกจ Stagger ของบอสได้เพิ่มขึ้น ถัดมาคือการเปรียบเทียบระหว่าง skill Stigma กับ Harp of Rhythm ครับ อันนี้เหตุผลก็คล้ายๆกับอันแรกครับ cooldown ที่น้อยกว่า แล้วก็มี Stagger แล้วก็เกจอาชีพหรือว่า Specialty Meter เนี่ย พอคุณเก็บเกจจนเกจมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ย จะสามารถใช้ skill Z กับ skill X ได้ skill Z เนี่ยจะเป็น skill บวก damage ส่วน skill X เนี่ยจะเป็น skill heal แล้วก็ยิ่งใช้เกจไปมากเท่าไหร่เนี่ย ผลของ skill ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นครับ แต่ว่าผมขอไม่ลงลึกเรื่องตัวเลขนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมานั่งอ่าน skill ให้คนดูฟัง ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ulti ที่เราจะใช้เนี่ยมีแค่ซิมโฟเนียเท่านั้นนะครับ ไอโอราโทริโอเนี่ย ulti สีเหลืองเนี่ยเราไม่ใช้ครับ ถึงมันจะลด cri resistance ลบ 12%แถมเมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ bubble มานะ แต่ซิมโฟเนียเนี่ยเมื่อเราใช้แล้วเราจะได้โล่ แล้วก็ได้ bubble มา 1 หลอดครับ เราโฟกัสที่ bubble มาดูที่ stat ของ Bard กันครับ ซึ่ง Bard เนี่ยเขาจะเล่นกันอยู่ 2 สายนะครับ ก็คือสาย Swiftness นำแล้วก็ Spec ตาม แล้วก็ Spec นำ Swift ตามนะครับ ผมจะขอพูดย่อๆเป็นสาย Swift กับสาย Spec เลยนะครับ สาย Swift เนี่ยก็คือจะเน้นลด cooldown skill เพื่อให้ไล่ skill ได้รัวขึ้น มีโล่รัวๆ แล้วก็วิ่งเร็วไล่ skill เร็ว ส่วนสาย Spec เนี่ยจะเน้นเก็บเกจแล้วก็ใช้ skill พวกตัว Z ตัว X แล้วก็ทำให้ skill ตัว Z กับตัว X ของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยครับ สาย Swift เนี่ยจะเป็นที่นิยมอันดับ 1 เลยครับ แต่ว่าข้อเสียคือประดับสาย Swift เนี่ยแพงมากครับ เพราะว่าคนเล่นเยอะมาก ส่วนสาย Spec เนี่ยประดับก็จะมีราคาถูกลงมาครับ ซึ่งทั้งสองสายนี่มีข้อดีข้อเสียกันทั้งคู่ครับ ต้องบอกว่าข้อดีของสาย Swift เนี่ยหลักๆ คือการลด skill cooldown ซึ่งจะทำให้เราสามารถไล่ skill Heavenly Tune กับ Sonic Vibration ที่จะทำให้ buff damage ให้เพื่อน แล้วก็จะทำให้จบบอสไวขึ้นด้วยครับ รวมไปถึงการใช้ skill โล่ป้องกันให้เพื่อนถี่ขึ้นด้วยครับ แต่ข้อเสียของสายนี้ก็คือเก็บเกจได้ช้าลงเมื่อเทียบกับสาย Spec ถ้าเกิดว่าเราพลาดใส่โล่ไม่ตรงจังหวะแล้วเพื่อนดันไปโดนท่าโจมตีบอสแรงๆเข้าเนี่ย เราก็อาจจะ heal ไม่ทันแล้วเพื่อนก็อาจจะตายได้เลยครับ แต่ว่าผมก็ยังเชียร์ให้ทุกคนเล่นสาย Swift นะครับ เพราะมันเป็นสายที่ไปตั้งแต่ดันเล็กยันดันใหญ่เลย ลองพูดตามสิ ต่อไปเรามาดู Engrave กันครับ Bard Support เนี่ย Engrave เนี่ยเขาจะถูกล็อกตายตัวเลยนะครับ จะมี 3 อย่างนี้แน่นอนครับ คือ Desperate Salvation Awakening แล้วก็ Expert อยู่ด้วยกัน โดยเอฟเฟกของ Engrave แต่ละอันเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ แนะนำให้มีให้เต็มทุกอันนะครับ แต่ถ้ามีไม่เต็มเนี่ย ผมแนะนำให้เอา Awakening เต็มก่อนเพื่อน Desperate Salvation กับ Expert ห้อยก็ได้ครับผม เพราะว่าการที่เราสามารถใช้ Awakening ได้บ่อยขึ้นนี่ นั่นแปลว่าเราจะเก็บเกจได้ไวขึ้น แล้วก็ heal ได้บ่อยขึ้นด้วยครับผม ต่อไปคือ Engrave สาย Swiftness นะครับ ถ้าเกิดว่าทำ5แถวเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ Max MP ครับ เพราะว่า Swiftness เนี่ยจะลด cooldown skill เรา แล้วก็ทำให้เราไล่ skill ได้ต่อเนื่องขึ้น ซึ่งส่งผลกับ mana เราเนี่ยจะหมดเร็วขึ้นด้วยครับ แล้วก็ Heavy Armor เนี่ยช่วยเพิ่ม Defense ให้เรา แล้วก็ทำให้เราตายยากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไป Engrave สาย Spec ครับ Spirit Absorption ที่ใส่มาเนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้น คล้ายๆกับเอามาทดแทน Swiftness นั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้ลด cooldown skill เรานะ Heavy Armor ก็อันเดียวกันครับ ส่วนการ์ดเซตที่ควรใส่เนี่ยผมแนะนำให้ใส่การ์ดเซต Romanticist นะครับ เพราะว่ามันจะลด cooldown ของการกด Space Bar ลง 10%แล้วก็มีโอกาส 10%ที่จะ reset cooldown ของการกด Space Bar ด้วยครับ เพราะว่า Bard เราเนี่ยมีความคล่องตัวที่ต่ำมากครับ ส่วนการ์ดอีก 2 ใบที่เหลือเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้นะครับ จะเป็นลด damage จากบอส 5%ก็ได้ หรือจะใส่ Max HP ก็ได้ครับ เอาที่เพื่อนๆชอบเลยครับ ส่วนเซตที่ 2 เนี่ยที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นเซต Forest of Giant กับเซต Will Meet Again ครับ แต่ว่าเซตพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการหานิดนึงนะครับ คือถ้าไม่ Awake เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดู gameplay ที่เล่นจริงกันครับว่าเล่นยังไง แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางของผมเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปปรับใช้เองมากกว่าครับ เผื่อว่ามันจะเป็นไอเดียดีๆให้เพื่อนๆได้ พอเปิดมาในทุกๆเกมเนี่ยพยายามใช้ skill พวกนี้ตามลำดับนะครับ Heavenly Tune ใช้ buff damage Sound Shock ใช้ทำ debuff ให้บอสโดน damage แรงขึ้น Symphonia ใช้ ulti เพื่อเอาเกจส่วน Serenade of Courage อันสุดท้ายเนี่ยที่เอาไว้ buff damage ให้เพื่อน 5%เนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้เพื่อรีด damage ในตอนต้นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าควรบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับว่าจะ buff เพราะว่า buff มันอยู่ได้แค่ 6 วินาที หลังจากที่ใช้ ulti Symphonia ไปแล้วเนี่ยเราจะได้โล่มาเป็นระยะเวลา 10 วิ ซึ่งใน 10 วินี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ skill ป้องกันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เราจะโฟกัสที่ skill โจมตีเท่านั้นครับ แล้วก็หลังจากที่โล่ ulti หมดเนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือ skill ป้องกันครับ เวลาในการใช้ skill ป้องกันเนี่ยพยายามอย่าใช้ซ้อนกัน เนื่องจากว่า skill มันในบางทีเนี่ยอาจจะ cooldown ไม่ทัน ถ้าเกิดว่าเราใช้พร้อมๆกันเนี่ยเราจะไม่สามารถให้โล่เพื่อนแล้วก็เพิ่ม defense เพื่อนได้ตลอดทั้งเกมนั่นเอง เวลาใช้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ Wind of Music ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้โดนบอสเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บเกจได้ไวขึ้น เราจะต้องโฟกัสที่การเก็บเกจเป็นอันดับต้นๆครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถ buff damage แล้วก็สามารถ heal เพื่อนได้ ส่วนพวก skill โจมตีที่เหลืออยู่ก็ปรับใช้เอาตามหน้างานเลยครับ แต่ว่า Heavenly Tune กับ Sonic Vibration เนี่ยถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าใช้พร้อมๆกันนะครับ สลับไปเรื่อยๆ ต่อไป skill Sound Holic เป็น skill damage หลักของ Bard เลยก็ว่าได้ ผมแนะนำให้ใช้ Sound Holic ทุกๆ รอบที่ cooldown มัน cooldown เสร็จนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ Sound Shock ยิงไปก่อนแล้วก็ตามด้วย Sound Holic ครับ ก็จะช่วย boost damage ได้แรงขึ้น ดูที่ดูทางให้ดีก่อนนะครับ ก่อนจะใช้เนี่ย เพราะว่าเวลาเราใช้เราจะขยับไม่ได้ ถ้าใช้อยู่แล้วโดนบอสตีสวนมาเนี่ย เราสามารถเจ็บตัวได้เลยนะครับ skill Heal หรือ skill X เนี่ยแนะนำให้ใช้ในตอนที่เพื่อนเลือดต่ำกว่า 70% แต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเพื่อนยังไม่ได้อยู่ในจุดที่อันตรายมากนะก็เก็บเกจต่อไปก่อนครับ ให้มันเกือบ 2 หลอดแล้วค่อยกดใช้ก็ได้ครับ ปกติเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะ heal ทุกๆ bubble 1 หลอดครับ ที่ให้ใช้ทุกๆ 1 หลอดก็เพราะว่า Engraving Desperate Salvation ที่เราใส่ไปเนี่ย เวลา heal มันจบลงเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนได้รับ HP ขึ้นมา 24%เลยครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะใช้ 2 หลอด มันจะทำให้ heal แรงขึ้นอีกนิดหน่อยก็เถอะ แต่ว่าเราอยากได้เอฟเฟกที่มันเพิ่ม HP 24%แบบต่อเนื่องครับ ถ้าเกิดว่าใช้ 1 หลอด 2 ครั้งเนี่ย มันจะทำให้เราได้ heal 24% 2 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าใช้ 2 หลอด มันจะทำให้เราได้ heal 24%แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงใช้ 1 หลอด นอกจากนี้นะครับ ข้อดีของการประหยัดในการใช้ bubble ทีละ 1 หลอดเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถในการแบ่งไปใช้ buff Serenade of Courage เพื่อ buff damage ให้เพื่อนได้ และเนื่องจากว่าอาชีพ Bard เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความคล่องตัวต่ำมาก มี skill กระโดดหลบแค่ Space Bar skill เดียวเท่านั้น การจำท่าโจมตีบอสและการอ่านเกมก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับ การยืนใกล้วงแดงมากที่สุดก็เป็นการช่วยย่นระยะทางให้เราหลบ skill ถัดๆไปได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่หลบไม่ทันเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ skill ที่บวกโล่หรือว่าบวก defense มาช่วยนะครับ อย่างเช่น Wind of Music Rhapsody of Light Sound Wave หรือว่า Guardian June ต่อไปเป็นเรื่องการลง Chaos Dungeon ของอาชีพ Bard ครับ หลายคนเนี่ยอาจจะกังวลนะครับว่าเฮ้ยเล่น support แล้วเอามาลง Chaos Dungeon เนี่ยมันจะไหวเหรอวะ แต่ผมจะบอกเลยนะครับว่าอาชีพที่ผมเล่นมาทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก Gunslinger Shadow Hunter Landmaster พวกเนี้ยผมยังรู้สึกว่า Bard เป็นอาชีพที่ลง Chaos Dungeon สบายที่สุดสำหรับผมแล้วครับ ทีนี้เรามาดู Engrave ในการลง Chaos Dungeon ของ Bard กันก่อนนะครับ คือใส่มา 6 แถวเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี 6 แถวนะครับ เวอร์ไป <laughs> แต่คือไอ้3อันแรกนะคือจำเป็นต้องมีนะครับ แล้วก็3อันด้านล่างเนี่ยคือเป็นตัวเลือกเสริมเฉยๆครับ ว่าใครชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นก็ได้ครับ ต่อไปเป็น skill build ที่เอาไว้ลง Chaos Dungeon ครับ ตามนี้เลย เปิดมาก็ให้เราวิ่งวิ่งวนๆอยู่ตรงกลางเลยครับ รอมอนมันมารวมครับ ให้ใช้ Wind of Music แล้วก็ Heavenly Tune เนี่ย ใช้อันไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยท่า Dissonance ครับ แล้วก็ตามด้วย Prelude of Death ครับ ซึ่งสกิล Prelude of Death เนี่ยเป็นสกิลพระเอกของเราในการลง Chaos Dungeon เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พวก monster เนี่ยติดไวรัสครับ พอตัวหนึ่งตายแล้วเนี่ยมันจะทำ damage ใส่มอนตัวข้างๆครับ แล้วมันก็จะทำ damage เป็นลูกโซ่เลยครับทีนี้ เราสามารถฆ่า monster กองหนึ่งได้แบบง่ายดายเลยครับ แค่ยืนอยู่เฉยๆเท่านั้นครับ พอถึง wave 2แล้วเนี่ยสกิล Prelude of Death มันจะติด cooldown ครับ ให้เราใช้สกิลตามนี้ไปเลยครับ Wind of Music Dissonance แล้วก็ Stigma ครับ แล้วหลังจากนั้นพอ wave 2หมดไปปุ๊บ มันก็จะกลับไปที่ loop ของ wave 1ครับ เราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ จนจบห้องแรก แล้วพอเข้าไปห้องที่ 2 แล้วเนี่ย พยายามลาก mini boss กับพวกลูกน้องเนี่ยมารวมๆกันไว้นะครับ เพราะว่าเราจะลงสกิลแบบเซตแรกเหมือนเดิมครับ หรือว่าในบางครั้งเนี่ย ในตอนที่เพิ่งเข้าห้อง 2 มาเนี่ย เราอาจจะทำแบบเซตแรกก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วย ulti พอเรามีเกจ bubble แล้วเนี่ย เราก็สามารถ buff Serenade of Courage ให้ตัวเองได้ครับ buff นี้ก็จะทำให้เราได้ damage มา 35%แล้วก็ได้crit rate อีก 10%ด้วยครับ พอบอสโผล่มาแล้วเนี่ยก็ให้ทำเหมือนเดิมครับ พยายามลากลูกน้องมาใช้ครับ ถ้าเกิดว่าลูกน้องมันน้อยเกินไป มันอาจจะทำให้บอสไม่ตายเนี่ย เราก็ยิงพวก Sound Shock หรือว่า Sound Holic ตามไปด้วยเลยก็ได้ครับ จะได้ปิดบอสเร็วๆ ต่อไปเป็น skill build ในการ PVP ของ Bard นะครับ แต่ว่าจะเป็นโหมด team deathmatch เท่านั้นนะครับ ลงไปเล่นแบบเป็นทีม 3 คนเลย build 1-1 ก็ไม่ต่างจากนี้มากหรอกครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงแค่นั้นเองครับ คือลง team deathmatch มันลงกับเพื่อนนะครับ แล้วมันสนุกกว่า หน้าที่ของ Bard ใน PVP เนี่ยก็เหมือนกับ PVE เลยครับ นั่นก็คือป้องกันเพื่อน แล้วก็คอยขัดคอย break skill ของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แต่เวลาเล่นจบมาเนี่ยตัวเราจะไม่ค่อยมี damage นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจครับ คือ Bard ไม่ใช่ตัวทำ damage หลักอยู่แล้วครับ คือ score kill เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ แต่สกอร์ตายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะตามขึ้นไปด้วยเช่นกันครับ พอเริ่มเกมมาเนี่ยให้วิ่งไปแล้วก็เปิดด้วย Sound Shock ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า Sound Shock เนี่ยมีระยะการโจมตีค่อนข้างไกลครับ อีกทั้งยังช่วย slow ศัตรูอีกด้วย เราจะใช้สกิล Sound Shock เนี่ยในการตอดคู่ต่อสู้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ยิงไปเรื่อยๆเลยครับ พอเห็นว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ให้เรา buff Guardian Jewel ตามไปเลยนะครับ เพราะว่าจะช่วยลด damage ให้เพื่อนแล้วก็จะช่วยป้องกัน debuff ให้เพื่อนด้วย 1 ครั้ง เวลาที่เราโดนไล่หรือโดนล้วงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สกิล March ในการวิ่งหนีนะครับ สกิลนี้ใช้ในการวิ่งหนีเท่านั้นนะครับ มีโอกาสน้อยมากครับที่ได้ใช้วิ่งไล่ตามคนครับ เพราะว่ามันจะทิ้งลูกแก้วลงพื้นแล้วคนที่วิ่งตามมาข้างหลังมันจะโดนลูกแก้วนี้โดน damage แล้วก็ติด slow ด้วยครับ อีกทั้งสกิลนี้ยังช่วยเพิ่ม movement speed ให้เราด้วยครับ 15%ทำให้เราหนีได้ง่ายขึ้น สกิลต่อไป Prelude of Storm เป็นสกิลที่โจมตีระยะไกลแล้วก็ใช้ stun คู่ต่อสู้ได้ครับ skill นี้ส่วนใหญ่ผมจะใช้ในการเบรกคู่ต่อสู้หรือว่าใช้เข้าโจมตีบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากใช้ Prelude of Storm ไปแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ Sound Holic ตามไปเลยครับ เพราะว่ามันจะโคตรแรง skill ต่อไป Sonic Vibration skill นี้เอาไว้ขัดแล้วก็กาง area ไว้ป้องกันเพื่อนอย่างเดียวครับ คือปกติเวลากางไปแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะโดดออกครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายืนแช่เนี่ยแล้วโดนยกฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะล้มลงแน่นอนครับ skill ถัดไปครับ Rhapsody of Light ต้องบอกว่า skill นี้เป็น skill พระเอกของ Bard เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ทำให้เพื่อนได้รับ damage น้อยลง 75%อีกทั้งยังให้โล่เพื่อนอีก 10%ครับ เป็น skill ที่ทำให้เกมพลิกมาหลายครั้งแล้วครับ คือในจังหวะที่เพื่อนโดน skill ที่ damage แรงๆเนี่ย คุณไล่ลงไปใส่เพื่อนเนี่ย คือถึกมากว่าง่ายๆเถอะ อีกทั้งคุณยังได้รับ damage น้อยลง 50%ด้วยครับในขณะที่ใช้ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มเข้าใจ Bard ขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ เวลาเล่น Bard เนี่ยผมอยากให้คุณคิดว่าคุณเป็นผู้บริหาร คุณไม่ใช่คนที่ลงมือทำงานเอง แต่คุณเป็นคน support เพื่อน คอยหนุนหลังเพื่อนอยู่ตลอดเวลา แล้วตัวคุณเองยังมีประโยชน์ในระดับที่เทียบเท่ากับทุกอาชีพในเกม จงอย่าด้อยค่าอาชีพ Bard เพียงแค่เพราะว่า Bard ไม่ได้ทำ damage เอง ขอให้ทุกคนจงเชื่อมั่นในวิธีการเล่นของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็น build ใคร เป็น build ผมหรือ build คุณเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้ว skill ทุก skill ประดับทุกชิ้น engrave ทุกอันมันเปลี่ยนได้ครับ ไม่ใช่เพียงแค่อาชีพ Bard เท่านั้นนะครับ รวมไปถึงอาชีพอื่นๆด้วยครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเล่นเกมเล่นให้สนุกเถอะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ แล้วก็วันนี้ผม GoJonathan ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ